ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ขออนุญาตทักทาย <laughs> เราจะได้มีโอกาสนะฮะ เรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ในหัวข้อที่คิดว่าสำคัญไม่น้อยนะครับ เป็นส่วนที่เรียกว่าหลายคนก็คงจะรู้สึก ชินหูชินตานะฮะมากขึ้นในช่วงหลังนี้ก็คือเรื่องของการสอน คุณธรรมจริยธรรมนะครับ หลายท่าน ได้กระทำอยู่หรือได้ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมเองได้มีโอกาสที่จะมาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านในหัวข้อดังกล่าวนะครับ คงทักทายธรรมดานะครับ เป็นเอิญอยากจะลองใช้สื่อท่านเองนะครับ ใช้สื่อในการที่จะนำเสนอในการที่จะทักทายนะครับ เรื่องของการสอน คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นั้นท่านคงจะเห็นด้วยกับผมว่า มันก็มีความสำคัญไม่น้อยนะครับ เพราะว่า ดูเหมือนสังคมนะครับในช่วงหลังๆนี้จะถามถึงหรือถามหา เรียกว่า สถาบันการศึกษาหรือว่าครูบาอาจารย์นั้นนะได้มีการพัฒนาได้มีการสอนในเรื่องดังกล่าวกับผู้เรียนสักกี่มากน้อยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสังคมปัญหาทางด้านการเมือง ปัญหาสิ่งแวดล้อมหลายสิ่งหลายอย่างนั้นนะฮะ ชุมชนหรือว่าสังคมก็ถามว่าเอ๊ะแล้ว คนที่อยู่ในสังคมที่ส่วนหนึ่งก็แน่นอนจบสถาบันการศึกษาสูงๆนะครับ ทำไมถึง ไม่มีหรือว่ามีสิ่งเหล่านี้น้อยก็คือเรื่องของเช่นความรับผิดชอบนะครับในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมการรักสามัคคีนะการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าการที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่สำคัญสำคัญนั้น มันทำไมถึงมีน้อยหรือมันทำไมถึงไม่มีนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งคำถามไว้นะครับผมเชื่อว่าท่านก็คงจะเคยได้ยินนะครับ ครับก็คง เกริ่นนำนะฮะเดี๋ยวสักครู่นี้ก็คงจะเป็นการเรียกว่าพูดกัน โดยตรงดีกว่านะไม่ไม่ผ่านสื่อนะ <laughs> อันนี้เป็นการอยากจะทดสอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหลังนะฮะช่วงของการยกตัวอย่างนะฮะในเรื่องของการการสอนในเรื่องดังกล่าวเนี่ยผมก็จะมี แนวทางตามประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างของการสะท้อนจากผู้เรียนเองว่าที่เราทำไปนั้นผู้เรียนมองเห็นเป็นอย่างไรนะครับใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีอย่างไรนะครับก็จะเป็นประโยชน์ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับคงจะได้นำเสนอเป็น เป็นอีกสื่อหนึ่งเป็นเป็น ไม่ใช่เป็นการบรรยายโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นการใช้สื่อเอานะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่ผมจะขออนุญาตที่จะ บรรยายโดยตรงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะสะดวกกว่านะครับตรงนี้ก็คงเป็นการเกริ่นนำนะเป็นการใช้สื่อเล่นๆนะครับเป็นการลอง ลองใช้สื่อที่ กำลังเพิ่งลองใช้ไม่ยังไม่ได้มีการตัดต่อนะฮะคุณภาพเสียงหรือว่า คุณภาพในส่วนอื่นๆก็คงจะยังไม่ดีพอนะครับครับเดี๋ยวสักครู่แล้วก็พบกันนะครับพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ